Death by a thousand cuts.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวกิจกรรมที่เข้าใหม่วันนี้เนาะ เป็นสมบัติซามูไรเริ่มต้นที่ 5 คูปองเท่านั้นเนาะ พร้อมรับแบบส่วนประกอบสกินต่างๆในกิจกรรมเนาะ โดยสกินที่จะเข้ามาในวันนี้แน่ๆก็คือ รับสกินใหม่ของ Zill เนาะ ก็เราว่าเป็นสกินที่สวยนะ แต่เอฟเฟกต์เป็นไงเดี๋ยวเข้าไปดูใน เดี๋ยวถ้าได้สกินออกมาเดี๋ยวรีวิวสกินไว้ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็กลับมาแล้วกับสกินของเรียวมะเนาะสกินนี้ซึ่งสกินของเรียวมะเราไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เนาะเราแน่ๆคือเราไม่ได้เล่นอะเราคงไม่เอาเราคงเอาแค่ Zill เนาะโดยระยะเวลากิจกรรมนะครับ24 พฤษภาคมจนถึง 6 มีนาไม่ใช่ 6 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะสำหรับใครที่สนใจกิจกรรมนี้ก็เข้ามาดูกันได้เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้คนดูกันแต่เขาบอกการันตีใน399 คูปองแล้วว่า399 คูปองคงได้จริงๆแหละ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรากดเข้ามาดูแล้วกันเนาะแต่เราว่าสกินของเรียวมาก็เท่นะใครสนใจก็ ลองมาสุ่มกันได้ซึ่งเราไม่แน่ใจกี่คูปองเหมือนกันก็ถ้าใครรู้กี่คูปองก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปตัวกิจกรรมแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวคลิกเข้ามาเลย โดยในกิจกรรมเนาะก็พอกดเข้ามาก็จะเป็น อ๋อก็ให้เลือกของรางวัล1ชิ้นเนาะอันนี้ก่อนขอความยินยอมใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าจะกดหรือไม่กดอันนี้ในกิจกรรมสมบัติซามูไรก็คือกิจกรรมนี้เลือกไอเทม ของรางวัลที่ต้องการ1อ่างเนาะก็อาจจะเลือกเป็นสกิน ยอนแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองมาสุ่มดูแล้วกันเนาะก็399คูปองน่าจะใน6ครั้งเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูพวกรายละเอียดในกิจกรรมดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าจากที่เขาเขียนเดี๋ยวมากดที่ question mark มุมบนขวานะ โดยในกฎกติกาของกิจกรรมนี้นะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับ24 พฤษภาคมถึง 6 มิถุนายน 2565 นะครับผู้เล่นจะได้รับสิทธิ์ในการเลือกไอเทม1ชิ้นที่ต้องการเพื่อเข้าไปในกระดานนะครับก็คือที่เราเลือกเมื่อกี้เราเลือกยอนนะ โดยข้อที่3ใช้คูปอง5คูปองเพื่อเล่นกระดานครั้งแรกคูปองที่ใช้ในการสุ่มในครั้งต่อไปจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนครั้งที่เล่นจนกว่าจะทำการรีเซ็ตกิจกรรมนะครับ ข้อ 4 ผู้เล่นจะรับฟรี 1 สิทธิ์เพื่อเปิดหีบฟรี หลังจากทุกครั้งที่เล่นกระดานด้านซ้าย โดยเมื่อเปิดหีบสมบัติครบ 6 ครั้ง ผู้เล่นจะได้รับการันตี skin ของ Zill ไปเลยนะ ข้อ 5 ผู้เล่นจะสามารถ reset กระดานได้ต่อเมื่อรับรางวัลใหญ่ก็คือ skin ของเรียวมะ ก็คือหากมี skin อยู่แล้วจะรับเป็นลูกแก้ว 20 ลูกแทน เมื่อผู้เล่นกด reset จะสามารถเล่นเพื่อรับรางวัลใหญ่ได้อีกครั้ง แต่ไม่สามารถรับ skin ในหีบสมบัติได้อีกครั้งนะครับ ข้อ 7 คูปองที่ใช้ในกิจกรรมนี้จะไม่ถูกนับรวมในกิจกรรมอื่นภายในเกม ข้อ 8 ก็ ดูไอ้นี่ให้ดีเนาะ <laughs> กล่องจดหมายแล้วก็ถ้ามีอะไรติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า ข้อ 9 ฮีโร่ถาวรที่มีได้ในกิจกรรมนี้ก็มีหลายหลายตัวเลยนะ ใครสนใจตัวไหนอยู่ก็มาดูกันได้ ก็อาจจะได้ตอนเลือกละมั้งเราเดาว่านะ แล้วก็นอกจากที่จะเป็นฮีโร่ถาวรแล้วก็จะมี skin ถาวรเนาะที่จะได้ในกิจกรรมนี้ ก็ถ้าใครสนใจเข้าไปดูกันได้นะ ที่น่าสนใจคือโอกาสที่จะได้รับไอเทม ก็คือฮีโร่และ skin ถาวรโอกาสที่ 33.33%ลูกแก้วหินเลื่อนขั้นคัมภีร์ชิ้นส่วน rune แล้วก็ชิ้นส่วนรับผลที่ 66.67%นะ ก็กิจกรรมนี้ก็จะคล้ายๆร้านค้าพเนจรเนาะสิ่งของไหนที่ออกไปแล้วก็จะไม่สามารถได้รับซ้ำอีก ก็ ถือว่าคุ้มไหมก็ถ้าเล่นบ่อยๆ มันก็คุ้มแล้วมั้ง <laughs> แต่เราอยากได้ซิลแล้วเราก็รู้สึกโอเคอยู่นะสำหรับกิจกรรมนี้ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวกิจกรรมแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวกดออกจากหน้านี้ก่อนแล้วก็ไปดูตัวกิจกรรม แล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูเนาะ นี้กดเล่นไปบ้างแล้ว 5 คูปองแรก แล้วก็มันเสียเนี่ยมันชอบค้างเวลาเราอัดไว้อะ <laughs> ก็คือตอนเล่นมันก็พิวๆอยู่นะ แต่พอตอนอัดออกมาว่าจะเป็นอย่างเงี้ย เออ แปลกใจเหมือนกัน <laughs> เป็นหลายกิจกรรมแล้ว มันไม่ได้หรอ แต่ที่จริงถ้าตอนกดมันก็จะราคาขึ้นไปเรื่อยนะ แล้วก็หักเงินเราไปเรื่อยๆ ก็จนอยู่ที่ 399 คูปองเนี่ย ก็คือเปิดด้านซ้ายไปจนหมดเนาะ ก็จะได้แบบไอ้ตกแต่งของ Zill ได้ครบเลย แล้วก็พอมากดสมบัติด้านขวาก็จะได้ของรางวัลเรื่อยๆ แล้วก็จนกว่าจะได้ของ Zill ก็คือเปิดให้ครบ 6 ครั้ง ก็ได้ของ Zill แล้ว โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราอาจจะไปรีวิว skin ไว้ท้ายคลิปนะครับสำหรับใครที่สนใจ skin นี้ นี่ไงได้แล้ว เนี่ยมันค้างอ่ะ แต่พอเข้ามาในเกมตัวเกมมันไม่ค้างนะ ก็เนี่ยเรากดรับรางวัลให้ดูเลย นี่เป็น skin ของ Zill เนาะ แล้วว่าก็เป็น skin ที่สวยอยู่นะสำหรับ skin Zill skin นี้ใครสนใจก็มาดูกันได้นะ เดี๋ยวเอฟเฟกต์เราจะรีวิวไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็นอกจาก skin ของ Zill เราก็จะได้เป็นชิ้นส่วนต่างๆเนาะของบัตเตอร์ไฟนาคอสอะไรพวกเนี้ยคัมภีร์ขั้นสูง ลูกแก้ว แล้วก็ตกแต่งของ Zill อันนี้ได้เป็นสีเขียว สีเขียวเลย สีเขียวก็มา สวยไหมสีเขียว เราว่าก็งั้นๆอ่ะ <laughs> เรารู้สึกว่าเราชอบสีม่วงอันนั้นมากกว่านะที่เป็นม่วงทองเราว่าสวย มันคล้ายๆ skin ของอาเลสเตอร์เลยอะถ้าจำไม่ผิดเนาะ นี่ไงม่วง เป็นม่วงทองด้วยนะ นี่สวยมาก เฮ้ยก็ใช้ได้อยู่นะ skin นี้ของ Zill เผื่อใครสนใจนะครับ ว้าว โอเค ก็อุ้ยขอโทษเดี๋ยวขอรีวิว skin ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเล่นกันทีหลังอาจจะเล่นช่วงเย็นๆละมั้ง บัตรเปลี่ยนชื่อมีเยอะมากแต่ไม่ได้ใช้เลย ทำอะไรได้กับบัตรเปลี่ยนชื่อได้มั้งขายได้ไหมได้สัก1เหรียญละมั้ง โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพาไปดู skin ของ Zill เนาะ จริง skin นี้ของ Zill ก็สวยอันนี้ก็สวยนะ ที่จริงมันมีตกแต่งด้วยเนาะที่เราได้มาในกิจกรรมก็เดี๋ยวไปดูกันได้นะสำหรับ Zill อันเนี้ย สำหรับอันนี้ของ Zill นี่ตกแต่งก็จะมีสีม่วงกับสีเขียว อ๋ออันนี้สีแดงเอ้ยเราว่าสีแดงเท่อะ ชอบสีแดงจัง แต่มันไม่มีอ่ะแสดงว่าเดี๋ยวมันต้องมีกิจกรรมที่ต้องหาสีแดงแน่เลยอ่ะ แต่สีเอ้าธรรมดาไม่เอาแบบธรรมดาไม่ให้ดูหรอก็คือให้ดูสีม่วงทองกับสีเขียวเลยเนาะ ก็ชอบอันไหนแล้วเราว่าเราจะเลือกเป็น อันนี้เดี๋ยวดูแบบธรรมดา นี่คือแบบธรรมดาไม่ใส่ skin เนาะ โอ้แต่เราว่าม่วงทองสวยกว่าแต่ว่าจะเลือกม่วงทอง โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการรีวิว skin นะพร้อมแล้วไปดูเลย
Just a huff and a puff. Swish. Smoke screen. Taste it.
First blood. Victory!
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะคิดเห็นไง skin Zill ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะก็ใครจะสุ่มหา skin เรียวมาก็ลองสุ่มกันดูแต่เราไม่รู้ว่ากี่คูปองนะใครรู้คอมเมนต์บอกกันได้นะอ๋อเดี๋ยวช่วงท้ายๆของคลิปเดี๋ยวจะเอารีวิว skin ไม่เป็นแค่แบบเปิดให้ดูเฉยๆว่าเรียวมา skin นี้หน้าตาไงนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย
ツバメ返し。